ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอามาดูวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองวันนี้นะคะ ไปติดตามเรื่องราวอันแสนน่าสงสารค่ะของสองตายาย อาศัยอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งนะคะ ในหมู่บ้าน แต่ประเด็นก็คือว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเจ้าของบ้านตัวจริงเขาจะมาอยู่ที่บ้านนี้แล้วอ้าวแล้วตายายจะอยู่ต่อไปยังไงติดตามค่ะ
ไม่มีจะกินนะกินก็น้อยค่ะปลาทูเก่งสองตัวนิดเดียว35 บาท30 บาทค่ะกินไปทั้งวันเลยค่ะสองคนตายาย
อ๋อคุณตาคุณยายคะนี่เราทานข้าวมื้อไหนกันคะเนี่ย
มื้อเย็นค่ะ
ใครทำใครทอดปลาทูคะ
คุณตาทอด
คุณตาทอดต้องชิมฝีมือหน่อยแล้ว อร่อยจังเลยค่ะฝีมือคุณตาสุดยอด คุณผู้ชมคะปลาทูน้ำพริกน้ำปลาที่จุ๋มกำลังร่วมวงกินกับคุณตาคุณยายอยู่นี้เป็นเมนูประจำในทุกๆวันกินเพื่อประทังชีวิต จุ๋มไม่รู้ว่ามันอร่อยตรงไหนแต่รู้ว่าเรากำลังกินอยู่กับใคร ชีวิตของสองตายายคู่นี้จะต้องกินเมนูแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ล่ะคะวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเองค่ะ ทานต่อกันเลยนะคะทานเยอะๆนะคะคุณตาคุณยาย บ้านร้างย่านคูบอนที่มีชายชราและหญิงชรา ยอมบุกรุกและทนอยู่นานถึง15 ปีเพราะความจนและไม่มีที่ไปเลยจำใจต้องทนอยู่หาป้ายโฆษณาหาสังกะสีเก่าๆมาปะมาแปะเพื่อได้มีที่ซุกหัวนอน ตาที่เคยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงก็มาโดนตัดขาเพราะโรคเบาหวานออกรับจ้างไม่ได้ต้องทนเก็บของเก่าบริเวณใกล้ๆพอได้ค่าปลาทูมากินกับข้าว
คุณตาคะจุ๋มถามคุณตาหน่อยว่า ทั้งชีวิตเนี่ยลำบากลำบนยังไงเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
ลำบากมาตั้งแต่แรกเลยครับอยู่ที่อื่นมาก็มานี่ก็มาอาศัยเขาอยู่มาบุกรุกเขาอยู่พูดง่ายๆ บุกรุกครับ
ค่ะ
ชีวิตเหมือนโดนคลื่นซัดลูกชายที่เคยดูแลก็มาด่วนจากไป ยายก็มาเป็นอัมพาตครึ่งซีกซ้ำร้ายบ้านร้างที่อยู่เจ้าของยื่นคำขาดให้เวลาอีก2 เดือนต้องย้ายออกจากบ้านหลังนี้ทุกวันนี้ก็ต้องข้าวกับปลาทูคือเมนูคู่ใจมันไม่ใช่เพราะความอร่อยแต่มันเป็นเมนูที่ประหยัดและเก็บไว้กินได้หลายๆมื้อ มันเหมือนหมดอะไรตายอยากของตาและยาย ชีวิตที่มืดแปดด้านกับลมหายใจที่โรยริน
ชีวิตก็อยู่กันมา
ค่ะ
ทั้งที่ไม่ใช่บ้านเรา
ค่ะ ไม่ใช่ของเราค่ะ
โอ้ ทุกอกทุกใจอะไรอยู่ในตรงนี้ไหมคะ
คือ
อะไรที่ทำให้ยายเสียใจที่สุดท้อแท้ที่สุดในชีวิตคะ
ก็ ไม่มีที่อยู่แล้วไม่มีจะกินนะกินก็น้อยค่ะ
ค่ะ
ปลาทูเก่งสองตัวนิดเดียว35 บาท30 บาทค่ะกินไปทั้งวันเลยค่ะสองคนตายาย ลำบากค่ะลำบากมาก
เสียงสะอื้นทุกการให้สัมภาษณ์ของยาย มันมีความหมายที่กำลังจะบอกกับทุกคน รวมมอบแสงสว่างให้เฒ่าชราทั้งสองคน ได้ที่เลขบัญชีของตาโดยตรงเลยนะคะ เพื่อให้ตากับยาย มีทุนย้ายข้าวย้ายของ หาห้องเช่าเล็กๆ มีที่อยู่ที่นอนแบบหลับเต็มตื่นเสียที และมีอาหารดีๆ ค่าโรงหมอ โรงพยาบาล ไว้ดูแลกันและกัน ชีวิตสองตายายที่ไร้ซึ่งฝั่งฝัน ไร้ซึ่งที่พึ่งพิง ขอเพียงที่แอบอิง ได้พึ่งพิงเพียงหลับฝัน และทั้งหมดนี้ในวันช่วยได้กับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.คุณประสิทธิ์เจียวกก ประธานโครงการคืนคุณแผ่นดิน ครบเครื่องเรื่องป่าบร้ากินป่าบร้าต้องจ่าวิรัต สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ